ดีไซน์หน้าหลังนะครับแบบเฉพาะ GR Sport ครับโช้คอัพแบบ monotube นะครับให้ประสิทธิภาพที่ดีเยี่ยมพร้อมในทุกสภาพถนนครับเทคโนโลยีความปลอดภัยให้จัดเต็มแบบไม่มีกักครับ สวัสดีครับ ผมเซลฮันนะครับเซลจาก Toyota K รามอินทราครับผมวันนี้นะครับก็จะมารีวิวแนะนำนะครับตัวรถของ Toyota Hilux Revo GR Sport ตัวใหม่ที่เพิ่งเข้ามาตัวนี้นะครับต้องเรียกได้ว่าแค่เห็นภายนอกนี่ก็สวยมากๆแล้วนะครับแต่เทปก็จัดเต็มด้วยโดยตัวนี้ความพิเศษก็คือเป็นตัวรุ่นที่ออกแบบนะครับโดยวิศวกรหัวหน้าวิศวกรชาวไทยนะครับที่ได้แรงบันดาลใจมาจากทำยนตกรรมให้ดียิ่งขึ้นกว่านะครับ อย่างแรกนะครับสิ่งที่เราเห็นภายนอกเนี่ยมาที่ด้านหน้าก่อนเลยเราจะเห็นในส่วนของ part นะครับสัญลักษณ์ที่เป็นโตโยต้านะครับอยู่ที่หน้ากระจังหน้าเลย ในของใต้กระจังหน้าตรงนี้โตโยต้าจะมีกล้องนะครับอยู่ตรงบริเวณนี้นะครับ ข้างหน้ามีกล้องแล้วตัวหนึ่ง รวมทั้งข้างสัญลักษณ์โตโยต้านะครับจะมีสัญลักษณ์ความเป็น GR ให้ความนะครับเรียกว่าให้ความสปอร์ตและก็ความเท่มาแล้วตั้งแต่ข้างหน้ารถทีเดียวตัวกระจังหน้าเนี่ยทั้งหน้ารถเนี่ยจะออกแบบมาพิเศษเฉพาะตัวรุ่น GR Sport และตัวนี้เนี่ยจะมีไฟตัดหมอกมาให้แล้วแต่แรกนะครับ ไฟตัดหมอกจะอยู่ที่บริเวณนี้นะครับมีมาให้แล้วแต่แรกสำหรับรุ่น GR Sport ตัวรุ่นยกสูง รวมทั้งข้างเนี่ยตรงนี้ที่เราเห็นเนี่ยจะเป็นเซ็นเซอร์นะครับที่อยู่ข้างหน้ารถ ต่อมาเรามาดูที่ไฟหน้าของตัวนี้ครับไฟหน้าตัวนี้ของ Toyota Hilux Revo GR Sport เนี่ยจะเป็นแบบ Bi-Beam LED นะครับข้อดีคือตัวไฟหน้าตัวนี้สามารถจะไฟไปส่องได้ไกลมากขึ้นแสงสว่างดีมากขึ้นทำให้ขับขี่ตอนคืนได้อย่างมั่นใจมากยิ่งขึ้นรวมทั้งปรับเปิดปิดไฟหน้าได้อย่างอัตโนมัตินะครับตัวเซ็นเซอร์เนี่ยเขาจะอยู่แถวบริเวณหน้ารถนะครับเราก็สามารถปรับไฟสูงไฟต่ำได้อัตโนมัติวิธีการใช้งานเนี่ยก็คือเวลาที่เราขับรถนะครับตัวไฟสูงต่ำเนี่ยปกติถ้าเราเจอทางมืดมากๆเนี่ยไฟสูงมันจะเปิดให้อัตโนมัติแต่พอมีรถสวนมานะครับไฟเนี่ยมันจะปรับให้ต่ำอัตโนมัติเพื่อให้ปลอดภัยสำหรับเพื่อนร่วมทางด้วยเช่นกันครับและตัวนี้เพิ่มฟังก์ชันเป็น Follow Me Home เข้ามาให้ด้วยต่อมาเรามาดูบริเวณซุ้มล้อกับตัวล้อนะครับตัวซุ้มเนี่ยตัวคิ้วเขาเนี่ย ตัวนี้จะเป็นสีดำเมทัลลิกให้มานะครับเพื่อรับกับตัวรถนะครับที่ติดให้มาคิ้วซุ้มล้อของ Toyota Hilux ตัวนี้ แล้วก็ที่ตัวล้อครับตัวล้อตัวนี้เป็นอลลอย 18 นิ้วสีเฉพาะทำมาเฉพาะกับ GR Sport ตัวนี้พร้อมกับคาลิเปอร์สีแดงนะครับสีแดงดำตัดให้ความเป็นสปอร์ตที่ลงตัวมากๆ ทีนี้ครับเรามาดูภาพมุมกว้างของด้านข้างนะครับตัวด้านข้างเนี่ยเราจะเห็นในส่วนของสติ๊กเกอร์ เห็นมามีบันไดข้างสีดำในสติ๊กเกอร์ของความ GR Sport นะครับอันนี้เป็นสติ๊กเกอร์ลายของตัว GR ตัวนี้ แล้วก็มีโลโก้ความ GR เข้าไปอีกและส่วนที่ไม่พูดถึงไม่ได้ครับนอกจากตัวข้างๆนี้จะมีของเรื่องไฟกระจกข้างตัวนี้ถ้าเราเห็นตัวนี้นะครับตัวนี้มีไฟเลี้ยวในตัวเนาะ นอกจากมีไฟเลี้ยวแล้วเนี่ยตัวนี้ยังมีตัวกล้องด้วยถ้าเราเห็นอย่างเงี้ยมันจะอยู่ข้างล่างนี้ครับกล้องมัน เป็นกล้องมุมอับนะครับ ทำให้เวลาขับรถเนี่ยเวลาบางทีเรามองไม่เห็นมุมอับเนี่ยตัวนี้ช่วย support ในเรื่องมุมที่เรามองเห็นมากได้ดีขึ้นแล้วตัวนี้เนี่ยจะมาพร้อมกับ Welcome Light นะครับตัวกระจกข้างตัวนี้ เป็นระบบไฟฟ้าหมดนะครับตัวนี้ มาอยู่ที่ เรามาดูที่ตัวตรงนี้ จะเป็น sport bar sport bar ที่ให้มากับตัว Hilux Revo GR Sport รุ่นยกสูงที่ติดมาให้เลยแต่แรกมีไฟ LED ติดมาให้ด้วยนะครับ ซึ่งตัวนี้จะต่างกับตัว Hilux Revo Rocco นิดนึงนะครับในส่วนของดีไซน์ ต่อมาอันนี้ที่เราเห็นไกลๆตรงนี้ครับมีครีบนะครับ ตัวครีบตัวนี้เป็นเสาสัญญาณแล้วก็ให้เขาเรียกว่าไงเนี่ย ตัวนี้ช่วยแหวกอากาศทำให้การขับขี่ดียิ่งขึ้นด้วยซึ่งตัวนี้จะติดมาให้เฉพาะตัว GR Sport นะครับ ต่อมาเรามาดูที่กระจกหลังดูที่ด้านหลังของตัวรถนะครับ เราจะเห็นนะครับในส่วนของท้ายรถ ตัวไฟเนี่ยเป็นเลข 3 เป็น LED เหมือนกัน และส่วนของตรงบริเวณนี้คำว่า GR Sport อยู่หลังรถเหมือนกันนะครับ แล้วสติ๊กเกอร์นะครับที่เป็นลายตอบรับกับทางด้านข้างของตัวรถคันนี้และแน่นอนว่าที่พลาดไม่ได้ครับตัวนี้เราจะเห็นมีกันชนท้ายนะครับกันชนท้ายตัวนี้จะมีจุดเซ็นเซอร์เหมือนกันนะครับเป็นเซ็นเซอร์เตือนถอยหลังนะครับเวลาที่เราถอยหลัง แล้วก็แน่นอนว่ามีเซ็นเซอร์แล้วก็ต้องมีกล้องอันนี้เป็นกล้องมองหลังครับเวลาที่เราขับรถถอยหลัง ช่วยในการขับขี่เวลาถอยหลังได้อย่างมั่นใจและปลอดภัยมากยิ่งขึ้นไปอีกนะครับ เราเปิดมาดูในรถนะครับสิ่งแรกที่เราจะเห็นคือตัวประตูข้าง ที่จับเนี่ยจะเป็นแบบหนังและเป็นเดินด้วยด้ายสีแดงนะครับ และลำโพงก็จะมีทั้งบนและล่างนะครับต่อมาเรามาดูในส่วนของเบาะกันดีกว่า ตัวเบาะเนี่ยตัวนี้ ให้ความเป็นสปอร์ตจ๋ามาเลยนะครับมีสัญลักษณ์ GR นะครับที่ด้านนี้นะครับแล้วเดินด้วยด้ายสีแดง ตรงด้านนี้นะครับจะเป็นหนังนิ่มก็เดินด้วยด้ายสีแดงกับดำเหมือนกันนะครับ ส่วนตรงนี้จะเป็นหนังกลับ นุ่มนวลนะครับน่าสัมผัสน่านั่งมากๆเลย สีจะมีด้ามจับนะครับให้ขึ้นง่ายๆมากยิ่งขึ้น พอเราขึ้นมานั่งแล้วครับผมต้องเรียกว่าโอ้โหนั่งสบายมากเลยกับเบาะที่ให้มา พอเข้ามาแล้วในส่วนคอนโซลหน้านะครับสิ่งแรกที่เราจะเห็นนะครับและโดดเด่นมากๆยิ่งขึ้นคือ นี่ปุ่ม Push Start ที่ไม่เหมือนกับตัวรุ่นไหนเลย มีความเป็น GR Sport นะครับ สวยมากๆเลย ตัวนี้เป็น Push Start นะครับเป็น Keyless แล้วก็แน่นอนว่าขาดไม่ได้ครับ ก็ต้องมีกุญแจที่เป็น GR Sport ด้วยเช่นกัน ต่อมาครับ เรามาดูส่วนของเรื่องพวงมาลัยนะครับพวงมาลัยตัวนี้ เป็นหนังนะครับ ดำสลับแดงเดินด้วยด้ายสีแดงเหมือนกัน รวมทั้งมีสัญลักษณ์ GR อยู่ข้างหน้าด้วย ให้ความพรีเมียมมากๆ แล้วเราจะเห็นนะมีปุ่มฟังก์ชันเยอะแยะไปหมดเลย ไม่ว่าจะรับสายโทรศัพท์ ปุ๊บเปิดเพิ่มลดเพลงเสียงเพลง โอ้โห ครบครันมากๆครับคันนี้ และตัวนี้นี่ครับด้านหลังนะครับ ตัวนี้เอาไว้เปลี่ยนเกียร์นะครับ เวลาที่เราไม่ใช้ตัวนี้นะครับเราสามารถเปลี่ยนเกียร์นี้ได้ด้วยเหมือนกันนะครับผม ต่อมาครับในส่วนของเกจไมล์นะครับ เกจไมล์เนี่ยตัวนี้ จะเป็นสีแดงนะครับผม ตัวเข็มเป็นสีแดงนะครับแล้วตัวเกจไมล์เนี่ยก็จะเป็นสีดำนะครับ สลับกัน มาในส่วนของหน้าจอตัวนี้ให้หน้าจอที่เป็นอะไรครับ เป็นตัว เนี่ยฮะหน้าจอมาให้นะครับ8 นิ้วนะสลับสไลด์ ตัวนี้สามารถดูแผนที่ได้นะครับ ดูแผนที่ฟังเพลงต่อบลูทูธผ่านมือถือได้เลย เรียกว่าง่ายเรียกว่าให้มาครบครันเลยครับ ตัวนี้ กับเรื่องของความบันเทิงที่ติดให้ตัวรถ ส่วนแอร์ตัวนี้จะเป็นแยกอิสระซ้ายขวา รวมทั้งมีแอร์ให้กับคนนั่งนะครับ ด้านหลังด้วยเช่นกัน ส่วนตรงนี้นะครับจะมีที่ชาร์จแบตมือถือ แล้วก็มีตัวของนี่อันนี้สองรูครับสองช่องมาให้ ส่วนตัว เบรกตัวนี้จะเป็นแบบเบรกมือแบบนี้อยู่นะครับ จะไม่ใช่ไฟฟ้าเนาะ และแน่นอนว่าที่ขาดไม่ได้นะครับสำหรับตัวนี้ครับจะเป็นเรื่องของตัวเบรกและตัวคันเร่งนะครับ ที่ให้ความเป็นรถแข่งเลย เหมือนรถแข่งเลยเนี่ยครับ ตัวเบรกเนี่ย ให้ความเป็นรถแข่งที่เหมือนกับรถสปอร์ตมากๆเลยครับ สวยมากๆเท่มาก แต่แน่นอนครับว่านอกจากดีไซน์ภายในนะครับและภายนอกที่เราดูเมื่อกี้โดดเด่นให้ความเป็นสปอร์ตนะครับผมพรีเมียมแบบตัว GR Sport แล้วนะครับผมเรื่องของระบบความปลอดภัยเนี่ยก็ให้จัดเต็มแบบไม่มีกั๊กด้วยเช่นเดียวกันครับ อย่างแรกครับสิ่งที่เห็นด้านหน้ากระจังรถเนี่ยจะมีเรื่องของตัวกล้อง ตัวนี้จะมีเรดาร์อยู่ด้านข้างด้วย ตัวนี้จะเป็นระบบเรื่องความปลอดภัยก่อนการชน เวลาที่เราขับรถไปนะครับ มันจะมีสิ่งกีดขวางด้านหน้าหรือรถด้านหน้าเนี่ยตัวระบบเนี่ยจะมี BA นะครับหรือ Brake Assist นะครับ Support และเตือนเราก่อนการชน และกดเบรกมีระบบเบรกรอไว้นะครับ ทำให้ลดความเสี่ยงการเกิดอุบัติเหตุ หรือลดความรุนแรงของการเกิดอุบัติเหตุได้ดียิ่งขึ้นครับ อย่างที่สองครับระบบนะครับมีระบบเตือนการออกนอกเลน เวลาที่เราขับรถเนี่ยออกนอกเลนเนี่ยตัวระบบนะครับจะมีการเตือนและหน่วงพวงมาลัยกลับมาให้อัตโนมัตินะครับผม 3. ระบบ Cruise Control เวลาที่เราขับรถไปทางไกลนะครับผมเราเหนื่อยเราเมื่อยอะไรเงี้ยตัวนี้จะมีระบบ Cruise Control ช่วยควบคุมอย่างเช่นเราต้องการตั้งความเร็วที่ 120 100 นะครับตลอดเวลาทำให้เราขับรถทางไกลนะครับได้อย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นรวมทั้งเหนื่อยน้อยลงด้วยครับผม และแน่นอนนะครับว่าตัว Hilux Revo GR Sport ตัวนี้เนี่ยเป็นรถขับเคลื่อน4ล้อ สิ่งที่สำคัญที่ให้มานะครับนอกจากระบบความปลอดภัยนะครับเป็นกล้องรอบคันหรือว่าระบบเตือนภัยการชนออกนอกเลน Cruise Control แล้วนะครับผมยังมีเรื่องระบบของช่วงล่างมาให้นะครับผมไม่ว่าจะเป็นระบบนะครับช่วยพยุงครับรถเวลาขึ้นทางลาดชันหรือเวลาลงทางลาดชันเวลาเราไปเขาเนี่ยสูงมากนะจะมีระบบช่วยควบคุมความเร็วเวลาที่ลงจากทางลาดชันด้วยทำให้ขับรถได้อย่างปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนะครับผมและมีระบบช่วยออกตัวรถด้วยนะครับผมรวมทั้งส่วนท้ายเนี่ยมีระบบช่วยกันการส่ายของส่วนพ่วงท้ายส่วนท้ายนะครับทำให้เวลาขับรถไกลหรือถลายลื่นเจอทรายถลายลื่นเนี่ยตัวนี้ระบบเนี่ยช่วยล็อกล้อนะครับผมหรือควบคุมด้วยตัว ECU ทำให้การขับขี่นะครับผมเป็นไปได้อย่างมั่นใจมากยิ่งขึ้นครับ ต่อไปนะครับจะเป็นเรื่องของระบบตัวความปลอดภัยด้านในนะครับคือถุงลมนิรภัยตัวนี้ก็ให้ถุงลมนิรภัยแบบจัดเต็มเช่นกันนะครับ ได้ถึง5ตำแหน่งเลยในรถนะครับอย่างแรกครับส่วนที่มีอยู่แล้วคือส่วนของพวงมาลัยนะครับผมส่วนด้านหน้าคนขับ ส่วนด้านข้างคนขับม่านด้านข้างคนขับและอีกส่วนหนึ่งครับส่วนของหัวเข่าคนขับด้วยเรียกได้ว่าถุงลมนิรภัยให้มาจัดเต็มเลยทีเดียวนะครับผมถือว่าปลอดภัยมากๆครับกับ Revo คันนี้นะครับผม ก็เรียกได้ว่านะครับ Toyota Hilux Revo GR Sport นี้เนี่ยทั้งดีไซน์ที่โดดเด่นแล้วครับสมาร์ทที่ดีเยี่ยมแล้วความปลอดภัยก็จัดเต็มเนี่ยครบครันมากๆและคุ้มค่าราคาค่าตัวกับ 1,299,000 มากๆทีเดียวครับผม แน่นอนว่าถ้าใครสนใจตอนนี้นะครับผมสามารถจับจองเข้ามาที่หน้าเพจของเรานะครับหรือสามารถโทรเข้ามานะครับจองได้เลยนะครับผมขอจบนะครับผมการรีวิวของตัวรถ Hilux Revo GR Sport รุ่นยกสูงแต่เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ